ผมเชื่ออย่างหนึ่งคือเรื่องของ muscle memory ก็คือเรื่องของการจำจากการทำงาน การจำจากการที่เราได้ลองจริง ๆ ซึ่งถ้าเรามองจริงเมื่อประมาณ 5-6 ปีก่อนหน้านี้มันไม่มีแพลตฟอร์มอะไรที่เป็นเรียน Cyber Security แบบที่ได้แฮกจริง ได้ Forensic จริง ๆ ก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมไม่มีคนทำเราก็เลยอยากทำตรงนี้ขึ้นมา ให้เขาได้ลองจริง ๆ ให้เขาได้ทำจริง ๆ เพื่อที่เป็นการสร้างประสบการณ์ก่อนที่เขาจะได้ไปทำงานในบริษัทไหนก็แล้วแต่ ผมมองว่า part ของ Cyber Security ในประเทศไทยมันค่อนข้าง ขาดคนอีกจำนวนมากครับ ก็เลยอยากจะสร้างคนกลุ่มนี้ขึ้นมาครับ Highlight Feature ของ SECPlayground เนี่ยแน่นอนคือพื้นฐานหลักคือเรื่องของการเรียนรู้ครับ แล้วก็การปฏิบัติเป็นหลัก แต่อีก part หนึ่งที่เราพยายามมุ่งเน้นเหลือเกินก็คือเรื่องของ Challenge เรื่องของการท้าทายตัวของคนว่าเออถ้าสมมุติว่านอกเหนือจากแบบฝึกหัดแล้วเนี่ย แล้วเขาสามารถที่จะท้าทายกับสิ่งที่เขาไม่รู้ได้หรือเปล่า เราพยายามสร้างโจทย์ต่างๆ ที่ ไม่มีใครทำหรือแม้กระทั่งการ realistic คือการสร้างจากการแจ้งช่องโหว่ใด ๆ แล้วทำมาเป็นตัวของระบบขึ้นมาจริง ๆ ให้ลอง ได้เขามีประสบการณ์ลองดู ซึ่งใน part นี้เป็น part ที่คนอื่นไม่มีนะครับ ในตัวของ SECPlayground เนี่ยมีการสร้างเนื้อหาตั้งแต่พื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่สามารถเข้ามาเรียนได้ครับ จะเป็นโปรแกรมเมอร์ จะเป็น System Engineer จะเป็น คนจบใหม่ หรือแม้กระทั่งนักศึกษาที่สนใจเรื่องของ Cyber Security ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ เพราะว่าเราสร้างเนื้อหาตั้งแต่ 101 เลย 101 เลยว่า ระบบคอมพิวเตอร์ทำงานยังไงIP คืออะไร เรื่องของ Network ยังไง เว็บแอปพลิเคชันทำงานยังไง โจมตียังไง ป้องกันยังไง Forensic ยังไง มันมีตั้งแต่ตัวเนื้อหาพื้นฐานจนกระทั่งถึงระดับ Advanced นะครับ ดังนั้น สามารถที่จะเรียนได้ทุกระดับนะครับ
ตัว SECPlayground Platform ครับค่อนข้างจะตอบโจทย์ของบริษัท ในการที่เราต้องการจะพัฒนาคน เนื่องจากว่าอันดับแรกเลยมันเป็นแพลตฟอร์มภาษาไทย แล้วก็จะมีรูปแบบการเล่นที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการฝึกสอนทีมงานนะครับ โดยปกติเนี่ยเวลาเราจะหาคนเนี่ยเรามักจะสัมภาษณ์กันในทางทฤษฎี หรือว่าถามคนเรื่องทฤษฎีเป็นหลักมากกว่า แต่ว่าตัว SECPlayground Platform เนี่ยก็จะมี lab ให้ลองเล่นครับ ก็จะสามารถสร้างประสบการณ์ครับให้กับทีมงาน เนี่ยมีความรู้ความสามารถในการปฏิบัติมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยเวลาจะทำ lab ปฏิบัติหรืออะไรเองเนี่ยเราจะต้องสร้าง lab เยอะแยะมากมายเลย อันนี้ก็สามารถเข้าไปเล่นที่ตัวแพลตฟอร์มได้เลย แล้วก็มีการอัปเดตเนื้อหาต่างๆเนี่ยเข้ามาตลอดเวลาครับ
พอดีว่าเคยเป็น IT Project Manager มาก่อนค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าเวลาทำระบบอะค่ะจะต้องมีการแฮ็กหรือมีช่องโหว่ในเรื่อง Security นี้เข้ามาค่ะเลยสนใจที่จะสมัคร แล้วก็มาเรียนรู้กับที่นี่ค่ะ
ปัจจุบันนะครับก็คือทำงานตรวจสอบระบบสารสนเทศนะครับ โดยเฉพาะระบบที่เป็นการเงิน แต่ว่าผมอยากจะทราบเกี่ยวกับเรื่องของการทำ security มากขึ้นอย่างโดยเฉพาะพวก Blue Team กับ Red Team อะครับในการทำ VA Pen Test เพื่อที่จะได้รู้ถึงวิธีการควบคุมระบบการเงินนะครับให้มีความมั่นคงปลอดภัยมากขึ้นครับ
ก็คือมันรู้สึกว่ามันทำได้เรื่อยๆค่ะ เพราะว่าการที่มันมีซอสให้อ่านมีความเข้าใจ เป็นภาษาไทยอะค่ะ มันก็คือเข้าใจมากขึ้นพอเข้าใจเราก็สามารถไปต่อในหัวข้ออื่นๆได้เรื่อยๆเลยค่ะ
ก็ตอนที่เรียน SECPlayground นะครับก็จะใช้ลักษณะการเรียนเป็นกลุ่ม เวลาที่เราเรียนเวลาที่เราสามารถทำแลบนี้ได้ ก็จะเห็นคะแนนเราขึ้นใน scoreboard แล้วก็ดูว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่ ก็คล้ายๆว่าแข่งขันสนุกกับเพื่อนๆ เป็นความรู้สึกที่สนุกพอสมควรเลยครับ
ง่าย แล้วก็เมนูค่อนข้างชัดเจน แล้วก็หลากหลายให้เราแบบลองเล่นลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคมาก
กลุ่มลูกค้าของ SECPlayground เนี่ยจริง ๆ แล้วมีหลากหลายมากครับ ตั้งแต่มหาลัยเรามีการทำตัวของ MOU กับในมหาลัยหลาย ๆ ที่ที่เราใช้ตัวแพลตฟอร์มในการเรียนรู้ให้กับเด็กมหาลัยนะครับแล้วก็รวมถึงเด็กมหาลัยอยากเรียนรู้กับเราเอง แล้วก็อีก part หนึ่งคือจากองค์กรต่างๆครับเรามีองค์กรชั้นนำมากมายในประเทศนะครับที่มาใช้ตัวของแพลตฟอร์มของเรา เพื่อจะเป็นตัวเรียนรู้ของทีม แล้วก็เรื่องของการ tracking ว่าตัวของคนในทีมนั้นเรียนรู้ไปแค่ไหนนำมาเป็น KPI ในการวัดผลอีกต่างหาก ความกว้างของคนที่เข้ามาใช้งานเนี่ยมันสูงมากนะครับ ตั้งแต่พื้นฐานยันขั้น advanced เลยนะครับ แต่แน่นอนคือใน part หลักๆ คือเราก็พยายามมุ่งเน้นไปที่ตัวของทาง Enterprise ที่เป็นตัวของ User ต่างๆ เพราะว่าอยากจะให้ตัวของบริษัทนั้น พัฒนาบุคลากรให้ช่วยป้องกันตัวของระบบของบริษัทได้ดีมากขึ้นเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ